ลีน่า ลลิน่าเผยเส้นทางชีวิตในวงการ 10 ปีเรื่องรักไม่ปิดกั้นเรื่องเพศ ลีน่า ลลิน่าเผยเส้นทางชีวิตในวงการ 10 ปีเคยท้อคิดว่าอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา ส่วนเรื่องรักไม่ปิดกั้นเรื่องนักแสดงสาวสวยที่มาแรงในตอนนี้ลีน่า ลลิน่าวันนี้จะมาเปิดใจเรื่องราวชีวิตตลอด 10 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงจากเด็กสาวเมืองเชียงใหม่เข้ามาแคสงานในกรุงเทพเคยท้ออยากยอมแพ้จนวันนี้กลายมาเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่กำลังมาแรงสุดๆ พร้อมเล่าความฝันเจ้าที่ที่บ้านสั่งให้ไล่แม่บ้านออก รวมถึงเรื่องหัวใจที่เธอยอมรับแบบตรงๆว่าเคยมีผู้หญิงมาจีบ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีดีเจพุทธพุทธิชัยและเอสกันตพงศ์เป็นพิธีกรดำเนินรายการ จุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิงคืออะไร ลีน่า ย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วตอนหนูอยู่ประมาณหมู่ 2 เกรด 8 เดินอยู่ที่โรงเรียนที่เชียงใหม่ หนูเป็นเด็กเกิดและโตที่เชียงใหม่ แล้วก็มีแมวมองไปเจอเราที่เชียงใหม่ เขาก็เดินเข้ามาถามว่าสนใจไปแคสงานการแสดง งานละครไหม เป็นแมวมองชื่อดังไหม ลีน่า ไม่แน่ใจตอนนั้นหนูไม่รู้จักค่ะ ตอนนั้นกลัวไหมว่าจะมาหลอกหรือลีน่า ไม่กลัวนะคะ รู้สึกว่าน่าสนใจดีหนูเป็นเด็กที่ว่าถ้าโอกาสไหนเข้ามาหนูไม่ค่อยปฏิเสธ ก็คิดว่าน่าสนใจน่าลองจังเลย แล้วมีความคิดที่อยากจะเข้าวงการอยู่แล้วไหม ลีน่า ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยมีความคิดว่าตัวเองอยากเป็นดารา คิดว่าตัวเองไม่สวยด้วยซ้ำแต่จำได้ว่าเวลาไปเดินตลาดแม่ค้าชอบบอกว่าไปประกวดนางงามสิหน้าได้แต่หนูไม่เคยคิดว่าตัวเองสวยจะเป็นดาราได้ น้องบอกไม่มีความคิดอยากจะเข้าวงการ แบบนี้ตัดสินใจนานไหมกว่าจะมาแคสงาน ลีน่า หนูก็ลองดูเพราะว่าโอกาสเข้ามาแล้วก็บินมากรุงเทพกับคุณแม่แล้วก็ได้มาแคสจริงๆรู้สึกว่าท้าทายดีแล้วปรากฏว่าแคสได้ด้วยก็เลยเฮ้ยหรือว่าเราจะมาทางนี้เลยดีไหม งานชิ้นแรกที่แคสคืออะไร ลีน่า เป็นงานละครและเป็นละครที่หนูเคยดูตั้งแต่เด็กๆด้วยแล้วเล่นเป็นบทนางเอก พอแคสแล้วได้เลยเป็นยังไงบ้าง ลีน่า ก็ตื่นเต้นนะคะ เราไม่คิดว่าจะทำมันได้เราแค่รู้สึกว่ามีโอกาสเข้ามาก็ลองดู ตอนนั้นเห็นว่าแคสได้ทั้งสองที่สองช่อง ลีน่า ใช่ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว ว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่อะไรทำนองนั้น ก็เลยเลือกที่นั่น พอได้งานแล้วจากเชียงใหม่มากรุงเทพ ทำยังไงย้ายบ้านเลยไหม ลีน่า คือครอบครัวหนูมี4 คนแล้วก่อนที่จะมีแมวมองมาจะย้ายไปต่างประเทศทั้งครอบครัวแล้ว เพราะเหมือนพี่สาวต้องไปเรียนต่อต่างประเทศก็เลยมี plan ว่าจะย้ายไปทั้งครอบครัวเลย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นเลย แต่ว่ามีโอกาสนี้เข้ามาก็เลยย้ายมากับคุณแม่2 คนที่กรุงเทพส่วนพี่สาวก็ไปเรียนต่อที่แคนาดา ก็เหมือนแยกทางกันประมาณนึง พอเราเลือกวงการบันเทิงย้ายมาเลยไหม ลีน่า ย้ายมาเลยค่ะ พอเราเซ็นสัญญาปุ๊บเราก็ย้ายมาเลยแล้วก็มาหาโรงเรียนที่นี่ การปรับตัวเป็นยังไงบ้าง ลีน่า หนูรู้สึกว่าพอเรามาตั้งแต่ยังเด็ก การปรับตัวมันไม่ยากมาก เพราะว่าเรายังพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา อาจจะมีแค่ว่า จากเมืองเล็กๆที่เราไม่ต้องระแวงอะไรแล้ว เรารู้ทุกซอกทุกมุมของจังหวัดเชียงใหม่พอมากรุงเทพมหานครมันเหมือนเป็นที่แปลกใหม่สำหรับเรา เราไม่ได้รู้ถนนนี้สถานที่นี้หรือความ